คลิปนี้เสียงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าผมต้อง หูฟังผมมันพัง แล้วผมต้องซื้อไมค์ใหม่ แล้วผมต้องปรับอะไรใหม่หมดเลย ก็ถ้าเกิดว่าเสียงมันไม่ดีเท่าที่ควรก็ขอโทษด้วยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Temmer09 อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับโคเดน
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมจะมารีวิว Forsaken Update นะครับ ว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาบ้าง ซึ่งก่อนอื่นเลยนะ อันเนี้ยเป็น First Impression รอบแรกของผม เพราะว่ารอบรอบที่ผมรีวิวโนริผมขอสารภาพเลยว่ารีวิวโนริอ่ะไม่ใช่ First Impression แต่อันเนี้ยเป็น First Impression ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ แล้วมันจะเป็นยังไง โคเดนไปดูกัน โอเคโอเคโอเค เข้ามาแล้วนะครับ อ่าฮะเหมือนเดิม เฮ้ย
ส่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าน
ราคากิ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What นี่ตัวนี้อะไรเนี่ย
โกโก้
นี่ตัวนี้อะไรเนี่ย อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
หยุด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 หาเราหาเราก่อนพวกมึงเป็นที่อะไร
no
ไอ้โคเดนมึงเข้าเซิร์ฟ
เดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอให้มึง
มา มารีวิวก่อน มารีวิวก่อน
ตัวเหี้ยเลย
มามาเขา เขาเขาเซิร์ฟมามึงไปไหนอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูบอก
กู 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 กูจะรั่วไอ้
จอยมาจอยมาจอยมา
อ่ากดอัปเดตตรงไหนอะจะ จะดูไอเนี่ย จะดูอัปเดตอะ จะดูว่าหน้าต่างอัปเดตมีอะไรบ้าง
ลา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 
ไม่ไม่แต่แต่รู้สึกว่า มัน ไอ้น่ะไอ้ command panel มันเปลี่ยนใหม่อ่ะมันไม่มีอะไรเลยตอนน่ะ
เออ command panel เปลี่ยนใหม่หมดเลย
แม่ง random มาเหี้ย
หนึ่งหกหกหกจริงด้วย ว้าว เอามาดิ เอามาดิ เอามาเลย วัดเดี๋ยวจอห์นโดเปลี่ยนใหม่
เออ
ใช่
เวโรนิกา
มาเริ่มเริ่ม
เวโรนิกา
มามามาขอ noob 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 ตัวหนึ่งขอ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 คนหนึ่งเป็น noob
โอเค โอเคเดี๋ยวนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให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 ้
noob มี มามามาแล้วแล้วก็คือ Forsaken อัปเดต collab กับแม็กฟิตนั่นนะ ฟาวี่ไง
ฟาวีเดี๋ยวฟาเวอร์เฮ้ยเฮียฟาวีอ้าโอ้ยอุ้ยตาบอด ตาบอด โอ้โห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 เชี่ยเชี่ยตีแรง ตีแรง โอ้ย ตีแรง ตีแรง
ยี่สิบ damage เอง
เออ โอ้ ไหนขอดู killer ดิ ว้าว ว้าวโคตรเท่
มึงชอบแล้วมึงจูบมันมึงจะจูบ skin ฮังกี้ปะ
เหี้ยน่ากลัวเหี้ยคนน่ากลัวเลย เดี๋ยวนะนั่นเวโรนิกาเหรอเวโรนิกาเหรอ
แน่นอน คนสวย
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> น่ากลัวมาก
ไปไกลๆก่อนดิ
กูไม่เคยเจอ
เกเก่า
ไม่เกิดไอ้ยังสกิดเป็นอะไรที่แบบ
กูไม่เคยเจออะไรที่สุเรศขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เกเก่าอะขอเดินออกไปก่อนดิ
เต็ม
อ่ะหยุดละ
เต็มเต็ม
อะไร
มามาขอขอขออะไรหน่อยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่าว่ามา
ฉันจะใส่ skill นี้ไปเรื่อยๆนะแล้วฉันก็รอ bot token เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดิม
อ๋อ โอเค get ละ
เอ้ย มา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 
โอ้เพลงก็ดีนะ
เปลี่ยนเฟส
เออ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 
กลับด้วย
โอ้ติดฮาโม
damage หัวมันได้เลย
อะไรคือฮาโมเรสวะ
Hello motherfucker
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ฮา
เชิญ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 
ต้องไปอะไรคือ skin ฮาโมเรส อะไรคือสถานะฮาโมเรส
สถานะฮาร์โมเด
โอ้สโลเนตเลย โอ้ยอย่ามายุ่ง เออ รีวิวเว้ย พี โอ วี คน
อะไรอะ
คนที่เคยทำ quest ก่อนหน้านี้มาก่อน
โอ้ เชียตูน
เดี๋ยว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  บอแคท ผมอยากฟัง แอล เอ็ม เอส
เชียตูน
ถัดมา ไอเต
ตูนเกโต็หก
ม
ว่าไง
อุ้ยเต็ม็
ไอเต ม
ฮะ
มานี่เอากู
เต็ม
เอล เอ็ม เอส
ฆาตกรรมมันซะ
สเปซต่อ
เฮ้ย ร้านแมนว่ะ ไหนลองคิวไว้นี่
อุ้ยเดี๋ยวลงบ่อน้ำนี่ติดสโลสอง
เออไปลงบ่อน้ำติดโลสองด้วย มาเดี๋ยวฝึกใช้เกสหกหกกันดีกว่า
ถลุงเงินเล่นแล้วกู
อุ้ยเดี๋ยวโคตรเจ๋งโคตรชอบ เออแล้วทีนี้จะกดค้างเพื่อกระโดดยังไงวะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะจบบอทที่อีกนิดเดียวจะได้บอทฮันแล้ว
เฮ้ย มีดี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  ทูทางมี skin ปาร์ตี้
เฮ้ย อ๋อ มันกระโดดได้จริงด้วย เออ มันกระโดดได้จริงด้วย
ทำไงวะติม
ก็คือกดค้างไว้นั่นแหละก็คือกดค้างไว้นั่นแหละแล้วมันก็จะโดดได้
และตอนแรกเขาบอกว่า ไม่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 เต็ม
นะ
แต่ตอนแรกเขาบอกว่าเอา skin กระโดดเอา skill กระโดดออกไปแล้วเว้ย
เฮ้ยบัตรหัน โอ้ย ยัง ยัง กูอยาก
เฮ้ย
นั่นเนี่ย
It's so cutie pie
ผมอยากรีวิว skill บัตรฮันน่ะ อยากไปอยากรีวิว skill บัตรฮัน
ก็รีวิวไปสิ
เอาล่ะ เรามาให้เต็มเต็มวงสกรรมเล่นกันดีกว่า
ทำไมต้องแรก อยากงานก็ก็อยากมากินกับเขานะพี่
เอ่อ ไปหา med kit ไหมไปหา med
คิดไหม
เดี๋ยวตาย
ใช้ให้มัน ให้กูไปถึงก้อน อ่ามาตีมา
ฮะเดี๋ยวนะ
อืม
เอาจริงดิเลือดลงแค่นี้เหรอ
ที่เก๋แก่บนยูเก้าห้ามาทำอะไรมาทำอะไรในเซิร์ฟกูเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ได้เวลาแล้ว
กูปรับเลือด
บลัดฮัน
วิ่ง
โอ้ยมืดจัดเลยพี่น้อง
ไหนลองคำรามดิไหนลองคำรามดิ เย้
อันตราย
เออ
อันตราย
เนี่ยแม่งเล่นถนัดกว่าไอ้นี่นะเนี่ย กูเล่นกูเล่นเกมหกถนัดมากเลยอ่ะ
มึงไม่ใช่จอห์นโดดิ
เอาล่ะ เราเรามาดูดีกว่า
ไม่ไม่มึงไม่ใช่จอห์นโดมึงบอกกูมามึงเป็นใคร
ฉันจอนดู
หึ
<laughs>
skill
ไม่มึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่จอห์นโด
อ๋อ
มาสตูนนี่
เนี่ยเนี่ยไม่ใช่จอห์นโด
สเปรย์แบบนี้ โอเค โอเค สเปรย์แบบนี้ อ่า
แต่คนได้มึงกดตีดิกดตีดิกูจะลองบอกดูว่าจะมี
แล้วไงต่อ
แอนิเมชันอะไรพิเศษไหม
หน้าบุญ
เสียงพิเศษว่ะ
อืมต่อยอย่างนี้ โลอย่างนี้ใช่เลย
เห็นต้นไม้ได้เออเห็นต้นไม้ได้
มีแต่เสียง
อะไรก็ได้อะที่เป็นที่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 มันอยู่แบบข้างๆก็พอเอ้ยเต็มเป็นไง skin มาสตูน
คอเดนต่อย มาอีกทีดิอีกทีหนึ่งดิ เรานี้ลองลองแบบไม่ parry ดู
มันมันมันใช้ยังไงวะ
มีเสียงด้วยนะมันมีเสียงเหมือนเหมือนแบบ
อย่างนี้ป่ะ แล้วสเก็ต
อุ้ยแอนิเมชัน
สเปรย์ซัมกาวิตี้เฟิร์ส
โอ้โห
ไม่ใช่
อย่างนี้เปล่า
ลีก
แล้วพออย่างนี้มันก็กด E ได้
มึงไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่มึงไม่ใช่จอห์นโดที่กูรู้จักอ่ะ
อุ้ยแอนิเมชันใหม่
คือยังไงอ่ะ
ไม่ นี่ไม่ใช่หนามที่กูรู้จักดิ
แล้วคือ
ไม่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 นี่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่กูรับไม่ได้
อ๋อต้องต้องอ๋อ อ๋อต้องเก็บสเปรย์ก่อน <laughs> นี่นี่เป็นไงโคตรเท่
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
อ๋อต้องเก็บสเปรย์ก่อนถึงจะใช้ได้โอเค
จอห์นโดโคตรเจ๋ง
เอากูไปลงนรก
ชึบไปเอาอีกทีเอาฮะ ไปเลยวี วี วีไปเลยพี่วี โคตรเท่
มันเอ็กไมตัวหนึ่งถึงสี่เปลี่ยนใหม่เลย
ว้า ว
โอ้โห
กูกรีดลั่นบ้านแล้วอ้า
เออ
กูขอรีวิวอันนี้กูขอรีวิวไม้ตัวหนึ่งเริ่มจากไม้ตัวหนึ่งก่อนกูขอรีวิวอันนี้กูขอรีวิว คำสั่งเซวีมันในนี่ด้วยเออ
เซอร์วีหาย
เชี่ยวัน ทำไมวันเอ็กเทพมันเท่จังวะแบบ saber saber อ่ะโคตรเท่เลย
งง ด่านนี้มืดโลก
lightsaber เฮีย
อ่ะโอ้ท่าตีเปลี่ยนใหม่ เออท่าตีเปลี่ยนเออถือดาบข้างเดียว
ดู smooth ทิ้งเยอะ
แล้วก็
ตรง
โอ้ หมุน
ๆมันหมุนเองใช่ปะ
แล้วฟัน เชี่ยหมุนแล้วฟัน อ้าวหยิบ ไหนลอง เฮ้ยท่าในคอมเมนซี่เปลี่ยนใหม่ว่ะเฮ้ย
ไหนนะ
วัดแล้วทำไม อ่ะไอ้นี่มินเนี่ยนมันไอ้นี่วะอ่ะดูนี่นะ เพื่อ เพื่อ จงตื่น ไหนลองดูเอ็นเอ็นเทคอมเมนต์ดิ โอ้
ก็ถือว่าคุ้มค่านะ
อันสเตปไอ ชา โคตรเท่ แต่ชอบสุดก็เด็กคอมเมนซี่ไลท์แล้วเออ ไหนขอดูคิวแอนิเมชันดิขอลองดูคิวแอนิเมชันดิใหญ่คิวแอนิเมชันอะ
ก็คุ้มค่าแก่การรอคอยอยู่ละมั้ง จะขี่สเก็ตบอร์ดไปไหนไอ้
แป๊บนึงไม่คือจะลองว่ามันกระโดดยังไงหรือ
อ้าว